เบญจธรรมและสังคหวัตถุสี่ สวัสดีค่ะน้องๆ พบกันอีกครั้งนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ ในเรื่องของโอวาทสามนั้น ก็คือการไม่ทำความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนกันในเรื่องของการไม่ทำความชั่ว เบญจศีล หรือศีลห้านั้น คือข้อละเว้นในการปฏิบัติ มีห้าข้อได้แก่ ข้อที่หนึ่ง เว้นจากการเบียดเบียน รังแก ทำร้ายหรือฆ่าสัตว์ ข้อที่สอง เว้นจากการลักขโมย ข้อที่สาม เว้นจากการนอกใจคู่ครอง ข้อที่สี่ เว้นจากการพูดปด พูดคำหยาบ เพ้อเจ้อ ไร้สาระ ข้อที่ห้า เว้นจากการเสพสิ่งมึนเมาต่างๆ ในวันนี้จะพาน้องๆมารู้จักกับเบญจธรรม หรือการทำความดี ซึ่งเป็นอีกข้อหนึ่งที่อยู่ในโอวาทสามและสังคหวัตถุสี่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูด้วยกันเลยนะคะ น้องๆ คะ การที่เราจะนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันนั้นไม่ยากเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่างทางไปโรงเรียนตอนเช้าเกิดอะไรขึ้น พลอยได้ยินเสียงอะไรในถังขยะ
พลอยได้ยินเสียงอะไรไหม
นั่นมันเสียงแมวนี่เพลิน ดังมาจากตรงไหนนะ
เหมือนจะที่ถังขยะเลย ไปดูกันพลอย
นี่ลูกแมวตกอยู่ในถังขยะนี่
ดีนะที่ลูกแมวไม่เป็นอะไร
นั่นสิ วิ่งไปโน่นแล้ว เราก็รีบกลับกันเถอะเพลิน เดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่จะรอนาน
น้องๆ คะ เมื่อสักครู่ พลอยและเพลินได้ช่วยลูกแมวที่ตกลงไปในถังขยะ ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะมีความเมตตากรุณาตามหลักเบญจธรรมเลยล่ะค่ะ เบญจธรรมนั้นก็คือข้อควรประพฤติปฏิบัติมีห้าประการนะคะ ถ้าเช่นนั้นเรามาทำความรู้จักกับเบญจธรรมกันด้วยเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เมตตากรุณา คือควรมีความรักและความสงสาร เช่นการช่วยเหลือผู้อื่น ข้อที่สอง สัมมาอาชีวะ คือควรปฏิบัติตนเป็นผู้มีอาชีพที่สุจริต เช่น การประกอบอาชีพที่ถูกต้อง ไม่ผิดกฎหมาย เช่นครู หมอ พยาบาล คนขับรถโดยสาร พนักงานต้อนรับเป็นต้นค่ะ ข้อที่สาม กามสังวร คือยินดีและพอใจในคู่ครองของตนค่ะ ข้อที่สี่ สัจจะ คือควรปฏิบัติตนเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ เช่นการไม่โกหก พูดแต่ความจริง ข้อที่ห้า สติสัมปชัญญะ คือควรปฏิบัติตนให้เป็นคนมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ เช่น ช่างตัดผมที่มีหน้าที่ตัดผม ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะในการตัดผม เพื่อให้ถูกต้องตามแบบที่ลูกค้าต้องการเป็นต้นค่ะ สรุปนะคะ เบญจธรรม คือข้อควรประพฤติปฏิบัติ ประกอบด้วย เมตตา กรุณา คือมีความรักและความสงสาร สัมมาอาชีวะ คือมีอาชีพที่สุจริต กามสังวร คือยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ สัจจะ คือมีความซื่อสัตย์ สติสัมปชัญญะ คือมีสติรู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร เห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะ น้องๆ การกระทำความดีเป็นเรื่องไม่ยากเลยนะคะ และยังเริ่มได้ง่ายๆ จากเรื่องที่ใกล้ๆตัวเรา น้องๆ จะเห็นได้ว่าหลักเบญจธรรมกับหลักเบญจศีล ซึ่งมีห้าข้อ เบญจศีล คือข้อที่ควรละเว้นการปฏิบัติ แต่เบญจธรรมเป็นข้อที่ควรปฏิบัติ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องจำให้ดีนะคะ เพื่อเป็นการช่วยให้น้องๆจำได้ง่ายขึ้น เรามาเล่นเกมสนุกๆกันค่ะ
ให้น้องๆเลือกข้อที่เป็นหลักเบญจธรรม
เอาละค่ะน้องๆ หลังจากที่เราได้เล่นเกมสนุกๆกันไปแล้ว เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ว่าจากครั้งที่แล้วที่เราได้ไปดูพัด เบิ้ม และเต้ยไปแล้ว ในตอนพักกลางวัน วันนี้เรามาดูกันบ้างสิคะ ว่าในเวลาพักกลางวัน เพลินและพลอยกำลังทำอะไรอยู่ เราไปดูกันเลยค่ะ
อ้าวเพลิน ทำไมไม่เอาข้าวมากินกับเราล่ะ
เมื่อเช้าแม่เราทำมาให้ แต่เราลืมหยิบมาพลอย
ไม่เป็นไร กินกับเราก็ได้ วันนี้คุณแม่เราทำมาให้ตั้งเยอะเลย เรากินไม่หมดหรอก กินกับเรานะเพลิน
ขอบคุณนะพลอย
น้องๆ คะ ดังจะเห็นได้จากตัวอย่างความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของน้องพลอย ซึ่งการที่พลอยแบ่งอาหารของตนให้กับเพลินด้วย ถือว่าเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ น้องๆ คะ นอกจากการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หนึ่งในหลักเบญจธรรมแล้ว เรายังมีหลักธรรมอื่นๆอีก ที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความรัก ความสามัคคีต่อกัน เช่นการพูดจาไพเราะ การทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และการวางตัวให้เหมาะสมเสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งนั่นก็คือ หลักธรรม สังคหวัตถุสี่นั่นเองค่ะ เอ ว่าแต่มีใครรู้จักสังคหวัตถุสี่กันมาบ้างหรือเปล่าคะ ยังไม่มีแน่เลย ถ้าเช่นนั้นเรามาทำความรู้จักหลักธรรมนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ สังคหวัตถุสี่หมายถึง หลักปฏิบัติที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคี มีสี่ประการด้วยกันคือ
หนึ่ง ทาน คือการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เช่น การแบ่งข้าว หรือแบ่งขนมให้เพื่อน หรือแม้แต่ให้อาหารสัตว์ ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันครับ สอง ปิยวาจา คือ การพูดจาไพเราะ เช่น การพูดจาสุภาพ ไม่พูดคำหยาบ สาม อัตถจริยา คือ การทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เช่น การช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน หรือสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น วัด โรงเรียน เป็นต้น สี่ สมานัตตา คือการวางตัวให้เหมาะสม เสมอต้นเสมอปลาย เช่น การยิ้มให้กับคุณครู หรือเพื่อนๆที่โรงเรียน อย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการทักทาย เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ เรื่องสังคหวัตถุสี่ที่เป็นหลักปฏิบัติที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคี ประกอบไปด้วย ทาน คือการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ปิยวาจา คือการพูดจาไพเราะ อัตถจริยา คือการทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สมานัตตตา คือการวางตัวให้เหมาะสม เสมอต้นเสมอปลายนั่นเองครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ พอจะจำหลักธรรมของเบญจธรรมกันได้แล้วใช่ไหมคะ น้องๆจะเห็นได้ว่า โอวาทสามนั้นก็คือการไม่ทำความชั่ว ทำความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่เราควรปฏิบัติตามนะคะ และนอกจากนี้ สังคหวัตถุสี่ยังเป็นหลักปฏิบัติที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคี ซึ่งจะช่วยสั่งสอนให้เรากระทำแต่ความดีค่ะ เอาละค่ะน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการไม่ทำความชั่ว และทำความดีกันไปแล้ว ในครั้งหน้านั้นเราจะไปรู้จักกับเรื่องการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งอยู่ในโอวาทสามกันบ้างนะคะ และตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมฉายเดี่ยวของเราแล้ว ไปพบกับกิจกรรมสุดท้ายของเราได้เลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆ เลือกตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง หลักธรรมข้อใดที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความรักสามัคคี ใครปฏิบัติตนตามหลักเบญจธรรม เพลินช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียน เพลินปฏิบัติตามสังคหวัตถุสี่ข้อใด เบญจธรรมหมายถึงข้อใด ข้อใดคือความหมายของสมานัตตตา
เอาละค่ะน้องๆ ได้เวลาของเฉลย พร้อมคำอธิบายกันแล้วนะคะ มาดูกันสิคะว่าน้องๆตอบถูกกันกี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง หลักธรรมข้อใดที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความรักความสามัคคี ตอบ สังคหวัตถุสี่คือหลักธรรมที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคี
ข้อที่สอง ใครปฏิบัติตามหลักเบญจธรรม ตอบ พลอยช่วยเหลือลูกแมว ตรงตามหลักเบญจธรรม เมตตา กรุณา เพลินช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียน เพลินปฏิบัติตามสังคหวัตถุสี่ข้อใด ตอบ อัตถจริยา คือการทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ข้อที่สี่เบญจธรรมหมายถึงข้อใด ตอบ ข้อควรประพฤติปฏิบัติ ข้อที่ห้า ข้อใดคือความหมายของสมานัตตตา ตอบ สมานัตตตา คือการวางตัวให้เหมาะสม เสมอต้นเสมอปลาย เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว ครั้งหน้าเรามาพบกับหลักการทำความดีตามพุทธศาสนาอีกข้อ คือหลักธรรมมงคล สามสิบแปด เรามาติดตามกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ